สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย แน่นอนว่าเราก็จะนึกถึงมุมมองในฐานะชาวพุทธกันเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่เคยเอะใจกันบ้างไหมว่า เอ๊ะ แล้วคนจากศาสนาอื่นล่ะ ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย เขามองพระพุทธเจ้าเป็นใคร แล้วคำสอนของพระองค์ล่ะ เขามองว่ายังไง วันนี้เราจะไปหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ คำถามหลักของเราในวันนี้ก็คือ โลกภายนอกเนี่ยเขามองพระพุทธเจ้ากันยังไงแน่ ซึ่งเพื่อที่จะหาคำตอบของเรื่องนี้นะคะ เราต้องต้องเดินทางย้อนเวลากลับไปสำรวจมุมมองจากทั่วทุกมุมโลกกันเลยทีเดียวครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลย ย้อนกลับไปในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าเองเลยนะครับ คือต้องบอกว่าอินเดียโบราณในยุคนั้นเนี่ย โอ้โห เป็นยุคแห่งการแสวงหาทางจิตวิญญาณแบบสุดๆ เลยครับ มีกลุ่มคนที่เรียกว่าสมณะอยู่เยอะมาก คนกลุ่มนี้ก็คือนักบวช นักพรตที่ยอมสละบ้าน สละทุกอย่าง เพื่อออกเดินทางหาคำตอบของชีวิต หาเส้นทางใหม่ ๆ ที่มันต่างไปจากความเชื่อดั้งเดิมของศาสนาพราหมณ์ ใช่แล้วครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยไม่ได้เป็นคนเดียวที่ทำแบบนี้นะครับ พระองค์เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นลูกใหญ่เลย เป็นหนึ่งในสมณะที่มีอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ที่ออกบวชเพื่อค้นหาหนทางของตัวเอง ซึ่งการทำแบบนี้ในยุคนั้นน่ะถือเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยครับ แล้วอะไรคือจุดปะทะทางความคิดที่สำคัญที่สุดในยุคนั้น มันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือฝั่งศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องปรมาตมัน หรือก็คือวิญญาณที่เป็นอมตะ ไม่มีวันตาย ไม่เปลี่ยนแปลง แต่พอพุทธศาสนาเกิดขึ้นมา โอ้โหนำเสนอแนวคิดที่เรียกว่าพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเลย นั่นคืออนัตตา ที่บอกว่า เฮ้ย ไม่มีอะไรที่มันเป็นตัวตนถาวรเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง ซึ่งนี่มันคือการท้าทายความเชื่อเดิมแบบสุดขั้วเลยค่ะ บรรยากาศของอินเดียโบราณตอนนั้นมันเลยคึกคักมากครับ มันคือสังคมแห่งการโต้วาทีของจริงเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เหล่านักปราชญ์จากสำนักคิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพุทธ เชน หรือลัทธิอื่นๆ เนี่ย จะมาตั้งเวทีถกเถียงกันเลย มาดีเบตกันให้รู้ดำรู้แดงไปเลยว่า ปรัชญาของใครเจ๋งกว่ากัน ซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายก็คือการแข่งขันกันเพื่อดึงดูดผู้คนให้มาศรัทธานั่นเองครับ และมันมีเคสหนึ่งที่ดังมาก ๆ เลยครับ ที่แสดงให้เห็นภาพการแข่งขันนี้ชัดเจนมาก ก็คือเรื่องของอุบาลีคหบดี เดิมทีเนี่ยอุบาลีเป็นสาวกของศาสนาเชน แล้วเขาก็เข้ามาโต้วาทีกับพระพุทธเจ้าในประเด็นที่แบบโคตรสำคัญเลย คือฝั่งเชนเนี่ยเขาเชื่อว่ากายกรรมหรือการกระทำทางกายเนี่ยสำคัญที่สุดมากกว่ามโนกรรม หรือเจตนาในใจซะอีก แต่พระพุทธเจ้ากลับแย้งว่าไม่ใช่เลย เจตนานี่แหละคือตัวตัดสินคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และหลังจากที่ถกกันอยู่นานมากนะครับ ผลปรากฏว่าอุบาลีก็ยอมรับในเหตุผล แล้วก็เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธเลยครับ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะครับ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ คือในพระสูตรของฝั่งพุทธเนี่ยเขาบันทึกไว้เลยว่า พ่อมหาวีระซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาเชน รู้เรื่องนี้เข้า ท่านเสียใจมาก เสียใจที่เสียอุบาลีไป จนถึงขั้นกระอักเลือดออกมาเป็นลิ่มๆเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า โห การแข่งขันระหว่างศาสนาเกิดใหม่ในยุคนั้น มันดุเดือดเข้มข้นขนาดไหน เอาละครับ จากคู่แข่งที่ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด เวลาผ่านไปหลายร้อยปี ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนจากคู่แข่งกลายเป็นการถูกดูด หรือหลอมรวมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอีกศาสนาหนึ่ง นี่คือเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆ ของการที่ศาสนาพราหมณ์ ซึ่งต่อมาก็คือศาสนาฮินดูที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย ได้ปรับเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อพระพุทธเจ้าไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ คือมันไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับนะครับ กระบวนการนี้มันค่อยเป็นค่อยไป มันมี step ของมันอยู่ step แรกเลยคือต่อต้าน ช่วงแรกๆพราหมณ์มองว่าพุทธศาสนาเป็นภัยคุกคาม ต้องดีเบตต้องโจมตี พอมา step ที่ สอง คือแข่งขัน โดยเฉพาะพอพุทธศาสนารุ่งเรืองสุดๆ ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนี่ โอ้โห การแข่งขันยิ่งดุเดือดเข้าไปใหญ่ แต่พอมาถึง step สุดท้าย ศาสนาฮินดูก็เปลี่ยนกลยุทธ์ครับ นั่นคือการหลอมรวม แทนที่จะสู้ก็ดึงเข้ามาเป็นพวกซะเลย ดึงพระพุทธเจ้าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในความเชื่อของตัวเอง และเขาหลอมรวมยังไง เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ เราต้องรู้จักคำคำหนึ่งก่อนครับ คือคำว่า อวตาร ในความเชื่อของฮินดูเนี่ย อวตารก็คือการที่เทพเจ้าองค์ใหญ่ ๆ บนสวรรค์ แบ่งภาคลงมาเกิดเป็นมนุษย์บนโลก หรือพูดง่าย ๆ ก็คือการจุติลงมานั่นแหละค่ะ และนี่แหละครับ คือบทสรุปของการหลอมรวมในหลาย ๆ นิกายของศาสนาฮินดู พระพุทธเจ้าก็เลยถูกจัดให้เป็นอวตารปางที่ เก้า ของพระวิษณุหรือพระนารายณ์นั่นเอง เห็นไหมครับว่าสถานะของพระองค์เปลี่ยนไปเลย จากศาสดาของศาสนาคู่แข่ง กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเทพในศาสนาฮินดูไปซะอย่างนั้น เป็นวิธีที่แยบยลมากครับ โอเค จากอินเดีย ทีนี้เราลองข้ามฟากไปทางตะวันออกกันบ้าง ไปที่ประเทศจีนกันครับ ไปดูกันว่า พอคำสอนของพระพุทธเจ้าเดินทางไปถึงแผ่นดินมังกร ซึ่งเขาก็มีลัทธิเต๋าที่แข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันมีตำนานเรื่องหนึ่งของฝั่งเต๋าที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เขาเล่ากันว่า เล่าจือปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งลัทธิเต๋าเนี่ย ท่านได้เดินทางไปทางทิศตะวันตก ไปจนถึงอินเดีย แล้วก็ได้เป็นอาจารย์สอนพระพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่จะเชื่อมโยง หรือจะบอกว่าเป็นการผสานสองสุดยอดปรัชญาเข้าไว้ด้วยกันนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเราลองเอาไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์มากางดูกันจริง ๆ ก็จะพบว่าถึงแม้ทั้งสองท่านจะอยู่ในยุคใกล้ๆกันก็จริง แต่เล่าจือน่ะเกิดตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้ไปแล้วนะครับ ดังนั้นในความเป็นจริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ท่านจะเป็นอาจารย์ของพระพุทธเจ้า แต่ถึงตำนานนี้จะไม่ใช่เรื่องจริง มันก็ยังแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะสร้างความกลมเกลียวทางความคิด ที่จะบอกว่า เฮ้ย เราพวกเดียวกันนะ ได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทางของเราแล้ว และผมว่าช่วงนี้น่าจะเป็นอะไรที่พีคที่สุด น่าประหลาดใจที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะเราจะข้ามไปดูโลกตะวันตกกันเลย ไปดูกันว่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้า ไปปรากฏตัวในกลุ่มศาสนาอับราฮัม แบบที่เราคาดไม่ถึงกันได้ยังไง เริ่มที่ศาสนาอิสลามก่อนนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าพระพุทธเจ้าเป็นนักปราชญ์ที่เก่งมากๆคนหนึ่ง แต่ก็เป็นคนนอกศาสนา แต่มันมีมุมที่น่าสนใจอยู่นิดนึงครับ คือมีนักวิชาการอิสลามส่วนน้อยมากๆในยุคกลาง ที่เขาสันนิษฐานกันว่า เอ๊ะ หรือพระพุทธเจ้าอาจจะเป็นนบี หรือศาสดาพยากรณ์องค์หนึ่ง ที่พูดถึงในคัมภีร์อัลกุรอานที่ชื่อว่าซูกิฟูกา ซึ่งคำนี้มันอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่ากบิลพัสดุก็ได้ แต่ต้องย้ำนะคะว่านี่เป็นแค่แนวคิดของคนกลุ่มเล็กๆ เท่านั้น ไม่ใช่ความเชื่อหลัก แต่เรื่องที่เซอร์ไพรส์ที่สุด การดัดแปลงเรื่องราวของพระพุทธเจ้าที่แบบต้องร้องว้าวเลย มันมาจากตำนานของศาสนาคริสต์ในยุคกลางครับ แล้วเรื่องนี้เนี่ยดังมากๆในยุโรปเลยนะครับ อ่ะ ลองมาดูการเปรียบเทียบนี้กันชัดๆนะครับ มันน่าทึ่งมากจริงๆ ฝั่งหนึ่งคือเรื่องของนักบุญโยซาฟัต ท่านเป็นเจ้าชายที่ถูกเลี้ยงมาแบบไข่ในหินเลย ไม่เคยเห็นความทุกข์ จนวันหนึ่งแอบออกมานอกวัง แล้วก็ได้ไปเจอคนตาบอด คนเป็นโรคเรื้อน แล้วก็คนตาย เหตุการณ์นี้ทำให้ท่านตัดสินใจสละราชบัลลังก์เพื่อไปใช้ชีวิตแบบสมถะในฐานะคริสตชน เป็นไงครับ ฟังแล้วคุ้นๆไหม เพราะเรื่องนี้มันแทบจะเป็นพุทธประวัติเป๊ะๆเลย อย่างกับก๊อปปี้วา ใช่แล้วครับ ปัจจุบันนี้นักวิชาการเขาฟันธงกันแล้วนะครับ ว่าเรื่องของนักบุญโยซาฟัตเนี่ย มันก็คือพุทธประวัติในเวอร์ชันคริสเตียนนั่นแหละครับ เขาเชื่อกันว่าเรื่องราวนี้มันเดินทางมากับพ่อค้า ผ่านกองคาราวานตามเส้นทางสายไหม ถูกเล่าปากต่อปาก ดัดแปลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายกลายมาเป็นตำนานนักบุญที่โด่งดังไปทั่วยุโรปนั่นเอง พอเราไล่เรียงกันมาทั้งหมด ตั้งแต่อินเดีย ไปจีน ข้ามไปจนถึงยุโรป มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่น่าสนใจมากๆ ทิ้งท้ายไว้ครับว่า แล้วตกลงเรื่องราวนี้มันเป็นของใครกันแน่ นี่อาจจะเป็นบทพิสูจน์ที่ดีที่สุดเลยนะครับว่า เรื่องเล่าที่ดี เรื่องเล่าที่ทรงพลังเนี่ย มันสามารถเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามวัฒนธรรม แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเอง จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อที่แตกต่างกันได้อย่างน่าอัศจรรย์จริง ๆ ครับ